SME ปัจจุบันเนี่ยลำพังจะทำแต่ธุรกิจอย่างเดียวแล้วไม่ทำการตลาดเลยเนี่ยมันไม่รอดอยู่แล้ว มันไม่ใช่แปลว่าลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ หรือยิง ad สิยิง ad สิคำถามคือ ad ที่ยิงนั้นน่ะมันดีไหมหรือมันเป็นขยะ ถ้าเรายิงขยะให้โซเชียลเงินที่เรายิงเข้าไปก็เป็นขยะนะครับสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจมันอาจจะไม่ใช่ตัวสินค้าแต่มันคือแบรนด์ที่มีค่าที่สุดถ้าแบรนด์ของคุณไม่มี story วันหนึ่งที่คุณเลิกโปรโมชั่นก็ไม่มีใครซื้อครับ ผมจบมัณฑนศิลป์ศิลปากรปีสามนะครับ มีฝึกงานโปรแกรมเราก็ถึงรู้แล้วว่าอ๋อเพื่อนๆเขาไปฝึกงานเนี่ยเขามีบางคนไปฝึกงานบริษัทโฆษณาเออเราก็เอาด้วยพอไม่รู้จะไปไหนเราก็ได้ที่ฝึกงานก็ดีใจแล้วก็พอได้เข้าไปก็เปิดโลกทัศน์เลยครับรู้ว่าอ๋อวาดรูปได้เนี่ยชีวิตมันมีทางเลือกของการทำ marketing นะฝึกงานแค่ช่วงเดียวนั่นนะความรู้เรื่อง marketing ผมว่าเหมือนผมเรียนสี่ปีในคณะได้เลยผมจำได้ว่าเดินสมัครงานเลยสี่เดือนจนไปได้ที่หนึ่งก็เป็นบริษัทโฆษณาแบบเล็กๆนะครับเปิดเองมียี่สิบคนได้ทำหนังโฆษณาเราได้ทำเลยผมได้รางวัลไอ้พวก Cannes Lions ที่เหมือนแบบรางวัลออสการ์ The One Show ของนิวยอร์กอันนี้ก็เป็นรางวัลที่ให้กับพวกงานครีเอทีฟที่คนอเมริกันเองให้การยอมรับสูงมากแล้วก็ ranking มันมีการจัดอันดับของ magazine นะครับชื่อ Campaign Magazine เป็นของสิงคโปร์ปี สองพันเจ็ด เนี่ยผมได้อันดับหนึ่งของการสะสมใน magazine นะครับซึ่งผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็นแรงงานไทยในต่างแดนก่อนก็คือเขาไปทำงานที่อังกฤษผมก็ถามเขาว่าอยากสมัครงานทำงานเมืองนอกพอจะมี contact ไหมผมก็ส่งเรซูเม่ตัวเองที่ได้ ranking อันดับหนึ่งนี่แหละส่งไปหา Headhunter แล้วก็ส่งไปหา เอช อาร์ ของ Saatchi New York ชื่อมิเชลเดลี่ทั้งสองคนตอบกลับมาอย่างรวดเร็วบอกว่าผม hot มากเพราะว่าผมเพิ่งได้อันดับหนึ่งใน magazine จนกระทั่งนิวยอร์กติดต่อมามิเชลเดลี่ เอช อาร์ บอกว่าคุยกับโทนี่เกรนเจอร์ที่เป็น ซี ซี โอ หรือเป็น Head Creative ของ Saatchi New York ตอนนั้นซึ่งเป็นบริษัทแม่เลยนะครับมีแปดร้อยคนโอ้ผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะโทนี่นี่ก็เป็นแบบเหมือน Creative Superstar นะครับคุยกับเขาเขาบอกมาเลยเงินเดือนเท่านี้บาท ผมก็ เราอยากไปอ่ะเขาให้กี่บาทผมก็เอา ปรากฏว่าพอไปอยู่เนี่ยภาษาอังกฤษเราก็ไม่ดีแล้วผมขึ้น present งานลูกค้าถามว่า how long have you been here ผมบอกประมาณสี่เดือนเขาแทบไม่ฟังผมเลยผมเข้าใจเขานะมันเป็นเรื่องของความรู้ในเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิต consumer insight เราต้องเข้าใจพื้นเพหรือทุกอย่างของของของ market นั้นอย่างละเอียดจนกระทั่งโทนี่เกรนเจอร์คนเดิมครับเขาก็ติดต่อมาอีกบอกว่า อยากให้ you มาช่วย วาย แอนด์ อาร์ Bangkok ผมกลับมาเมืองไทยผมกระโดดข้าม Creative Director เลยไม่เคยเป็นไปเป็น อี ซี ดี เลย พี่คนนั้นเขาก็ให้อิสรภาพบอกจอห์น run ไปเลย คุณอยากจะ run ทีมแบบไหน สุดท้ายนะครับก่อนจะมาเปิดเองเราได้ run แผนกครีเอทีฟทั้งหมดเลย เจ็ดสิบ คน จนเรารู้สึกว่าเราไปถึงจุดสูงสุดของการเป็นลูกจ้างแล้ว ไปต่อเราจะไปยังไง บวกกับ pandemic เข้ามาที่ผมเห็นว่าวิธีการคิดเงินนะครับในเรื่องของ fee ของเอเจนซี่การ service นะครับผมยกตัวอย่าง สมมติคุณต่อทำหนังสักเรื่องหนึ่งให้กับเพนกวินชาบูนะผมมาเจอคุณต่อเนี่ยเชื่อไหมผมเอาทีมงานมากี่คน ยี่สิบ ไม่แปลกนะฮะ ยี่สิบ คนอันนี้ปกติ แล้วก็ไม่แปลกที่ทำไม fee มันถึงต้องแพงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพอผมเปิดเองค่าใช้จ่ายหรือ agency fee ของผมถูก ไม่ใช่เพราะผมกระจอก แต่เป็นเพราะผมใช้คนน้อยกว่า แล้วคนของผมหนึ่งคนมันทำได้หลายอย่าง ตัวผมเองผมกำกับหนังโฆษณาได้ด้วย ผมไม่ได้เป็นแค่ครีเอทีฟที่คิดคอนเซปต์แล้ววิ่งหาผู้กำกับอย่างเดียว เอส เอ็ม อี ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนนะธุรกิจนะครับลำพังจะทำแต่ธุรกิจอย่างเดียว แล้วไม่ทำการตลาดเลยเนี่ยมันไม่รอดอยู่แล้ว และพอมันมีเรื่องของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่แปลว่าลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นอย่างเดียว อยู่ไม่ได้ หรือยิง ad สิยิง ad สิคำถามคือ ad ที่ยิงนั้นน่ะมันดีไหม หรือมันเป็นขยะ ถ้าเรายิงขยะให้โซเชียลเนี่ยเงินที่เรายิงเข้าไปก็เป็นขยะนะครับมันไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้ได้เซลล์กลับมา ถ้าเราเป็นแบรนด์แล้วเราไม่รู้ว่า เอ๊ะทำไมเนี่ย เวลาเรายิง ad sale เวลาเราให้อินฟลูเอนเซอร์ถือ product เรายอดมาทุกที เราหยุดทำไม่ได้เนอะนั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยสร้างแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่น มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อในโลกถูกไหมครับ ผมจะเลือกเสื้อยืดของยี่ห้อนี้ก็ได้ หรือผมจะเลือกยี่ห้อเสื้อยืดนี้ใส่ก็ได้ แต่ถามว่าเหตุผลถ้าผมเป็นผู้บริโภค ผมเลือกเสื้อยืดยี่ห้อนี้เพราะผมชอบแนวคิดของการรักโลกและสิ่งแวดล้อม พยายามรบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุดเออ ผมชอบแนวคิดของเสื้อยืดยี่ห้อนี้ ผมก็เลือกบวกแค่ creativity เข้าไปในชิ้นงานที่เรายิง แค่นี้ครับ มันไม่จำเป็นต้องท่าเดียวก็คือการโปรโมชั่นนะครับ คือเราพยายามจะคุยกับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือทีม Marketing ในด้านของ Creative Marketing ถ้าผมสามารถ add ในมุมมองของ Creative แล้วอยู่บนเรื่องของ Marketing การทำการตลาดก็แล้วแต่บนอาหารด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นคอนเทนต์อีกอันหนึ่งที่มาเจาะลึกเรื่องของ Creative Solution เพิ่มยอดขายโดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเพิ่มเรื่องของ Variety ของเมนู ไม่จำเป็นต้องลดแลกแจกแถมอย่างเดียว เราทำอะไรในแง่ของ Branding ที่จะต่อยอดธุรกิจได้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผมชื่อจอห์นนะครับเอ่อเปิดบริษัทโฆษณา เอเจนซี่เล็กๆนะครับแต่ก็ทำงานที่ค่อนข้างไม่มีขีดจำกัดโปรเจกต์ใหญ่ๆเราก็ทำได้นะครับชื่อว่า Audacity Bangkok